เตรียมตัวขึ้นถ้ำนาคากันค่ะทุกคนใส่ชุดที่ทะมัดทะแมงนะคะ อย่าลืมถุงมือด้วยนะคะ เพราะเราจะต้องจับเชือก
เรามายืดเส้นกันก่อน
คุณครูสอนแอโรบิก
อ่ะไป ถ้าจิ้มได้ไหม
แล้วจิ๋มเหมือนไม่ได้ยืดยืดอ่ะเหมือนแบบโพสแบบท่าถ่ายรูปอะแบบนางงาม
ถ้ำนาคานะคะ
ใช่แล้วตอนแรกกะว่าคุณแม่ไม่ต้องขึ้นกลัวคุณแม่เจ็บขาแต่ว่าคุณแม่อยากขึ้นใช่ไหม
ก็เห็นเขาบอกสิบหก
โอ้ยังขึ้นได้ค่ะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ ฝนตกเบาๆค่ะแต่ว่าเตรียมเสื้อกันฝนมา
คือจริงภาพเหล่านี้เคยเกิดขึ้นแล้ว แต่ก็จำบ่ได้ว่าเกิดขึ้นตอนใด อยู่ในความทรงจำหรือว่าแค่ฝันไปทั้งที่หัวใจบ่เคยเสียเรื่องแบบนี้เลย คนคนหนึ่งที่เพิ่งเคยเจอกัน แต่ว่าภาพเหล่านั้นตามเข้ามาหลอกหลอน
ทำไมเก่งจังเลยอะคะ จากที่ไม่ขึ้น
เอ้ยแก้มแดงปากแดง เป็นยองใย
เก่งมาก